โหลดกระเป๋าเสร็จแล้ว เหลือเวลาชั่วโมงหนึ่ง เดินโตเตในสนามบินได้ รอเวลาเดินทาง ได้ค่ะ ไปหาเดิน ไปหาเดินเล่นก่อน เดินเที่ยว ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ อันนี้อยู่ข้างใน รอไปดูข้างนอก รออีกหนึ่งชั่วโมง เข้าไปสามทุ่ม สามทุ่มสิบห้า ถึงจะเดิน มาดูคนเดินทางก็เยอะนะนี่ คน คนเดินทางกันเยอะ เราไป เราไปเดินทางไหนก่อน เดินทางนี้ก่อนดีกว่า เราจะเดินทางนี้ อันนี้จะเป็นขาเข้า ไปเดินทาง ไปเดินที่เก่า ที่ ที่เก่าที่เราเคยเดิน ไปไหว้พระก่อน ก่อนขึ้นเครื่อง ก่อนขึ้นเครื่องเราต้องมาไหว้พระตรงนี้ ปกปักรักษาคุ้มครอง อุ้ยคนเข้าแถวเยอะตรงนี้ คนเข้าแถวเข้าคิวเยอะ เนี่ย หลายคนเลย เดี๋ยวจะขอถ่าย เราขอถ่ายรูปตรงนี้ ไหว้พระกัน ยกมือไหว้เลย ไหว้พระก่อนเดินทาง คุ้มครองปลอดภัย เดิน หนึ่งชั่วโมง เดินเรื่อยๆสนามบินมันแคบหรือว่าคนมันเยอะ <laughs> ไม่รู้ แต่คนเยอะจริงๆ สนามบินเล็กหรือว่า หรือว่าสนามบินคนเยอะ แต่มีคนเยอะมาก มาดูกัน เดินไปเรื่อยๆ อ้าย คนที่รอเครื่องก็มีเยอะแยะ ตอนนี้ก็คนต่างชาติเยอะ รอบินกลับ แล้วก็มาดูอีก โหลดกระเป๋าข้างในก็มีเยอะแยะนะ แต่คนเยอะ แต่ยังไม่เท่าครั้งครั้งที่แล้วอะ ครั้งที่แล้วหาที่นั่งไม่เจอเลย ที่ที่ที่มาที่จะเดินทางกลับ แต่ครั้งนี้รู้สึกก็ คนก็เยอะอยู่แต่ก็ไม่แน่นเหมือนเหมือนช่วงนั้น ก็เตรียมพร้อมมาละ คนก็จะเดินทางไกล ช่วงนี้ไม่ค่อยมี ช่วงช่วงนี้ไม่เยอะ ผู้โดยสารไม่เยอะ ตรงตรงนี้ ไม่รู้จะไปประเทศไหนทีนี้ ของโนปี ดี บี แต่สายการบินอะไรนะฝั่งทางนี้คนไม่เยอะ ฝั่งฝั่งนั้นคนคนเยอะอยู่ ส่วนมากคนเขาไม่โหลดกระเป๋ากับคอมพิวเตอร์ไม่ไม่มี บางทีบางคนก็ยังทำไม่เป็นนะ เครื่องนี่ ยังทำไม่เป็นเลยนี่ยังต้องไปโหลดที่เคาน์เตอร์เลย ไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ เช็คอินแบบนี้เราเราไม่เป็น ตอนมาจากสิงคโปร์ลูกก็สอนให้อยู่ แต่มันสอนที่เดียวมันจำไม่ได้หรอก ส่วนมากคนช่วงนี้ไม่มีคนเพราะใช้เนี่ยใช้ระบบนี่ ตรงนั้นเขาใช้พนักงานโหลดให้เรา มันก็โอเคอยู่มีมีพนักงานโหลดให้ ฝั่งทางโน้นคนเยอะ เข้าคิวกัน บางทีคนเขายังทำไม่ค่อยเป็นน่ะเนาะ เขาก็ไปที่เคาน์เตอร์มันจะง่ายกว่า อย่างเงี้ย คนไม่ คนไม่ ไม่ใช่ไม่นิยมใช้ก็มันก็ใช้ ใช้นี่ถ้าคนเป็นนะ คนไม่เป็นก็ก็ทำไม่เป็น เวลาเช็คอินใช้คอมพิวเตอร์ใช้ตู้นี่เช็คอิน ถ้าคนทำเป็นก็โอเค คนทำไม่เป็นก็ไปเข้าคิว แต่เข้าคิวเมื่อกี้เยอะเลย คนเข้าคิวยังเยอะอยู่เลย ที่ต่อต่อเคาน์เตอร์กัน ระบบนี้เห็นไหมว่างนะไม่ไม่มีคน มันก็สะดวกเขาไม่คนทำเป็นก็สะดวก คนทำไม่เป็นก็ต้องไปรอคิวกัน ยังไม่เข้าข้างในอะถ้าเช็คอิน ถ้าเช็คอินเข้าข้างในแล้วมัน มัน เป็นยังไงอะ มันอยู่ข้างนอกดีกว่า อยู่ข้างนอกเดินเที่ยวดูโน่นดูนี่ไปเรื่อยๆ คนเยอะ